โอ้ยเจ็บอีกแล้ว เจ็บแล้วหาย เจ็บแล้วหาย เจ็บแล้วหายหูหูเจ็บหูเจ็บเฮ้ย
เขาจะกระดิกเท้าโชว์นะครับงุ้มโอ้โหโอ้โหตีนไม่ตีนไม่ล้างด้วยอ่ะโอเค งุ้มยกโชว์อ่าต่อยปากตัวเองได้เลยน่าเห็นน่าเห็นไหมอ่า
ถึงมาก
คิดถึงพี่หนุ่มดูเลยขนาดเกงในยังใส่เกงในพี่หนุ่มใส่เกงในพี่หนุ่มเลย
รักษาต่อไปสู้ๆสู้ๆค่ะ
วงคอดังเอื้อกเห็นในเพลงมึงบ่นเหี้ยอะไรมึงไอเสี่ยวปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นข้างล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูดุจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหนปล่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นข้างล่างเธอสะโพก
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ดูดิ ดู
อืมค่ะ
ดูรักษากับหมอทุตนะคะ
ออฟฟี่เนี่ยเป็นคนที่ตอนนั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
อัมพาตใช
ครึ่งซีก่นะคะแต่ว่ามาดูแลสุขภาพที่มนัสมนคลินิกการแพทย์แผนไทย
ใช่ ใช่ ดูดิ ดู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 
ดีขึ้นมาก
ดูดู
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็เลยได้มาเยี่ยมชมที่บริษัท
นี่
เอ็ม ที Natural Herb จำกัดที่เป็นบริษัทของเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
ออฟฟี่ก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจที่จะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตัวยาต่างๆของคุณหมอไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ
ใช่ ใช่ ส่วนใหญ่นะคะ เป็นอัมพาตครึ่งซีกเนี่ย มันใช้งานได้แบบว่าไม่ไม่มาก แต่คุณหมออ่ะช่วยอัมพาตครึ่งซีกอ่ะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย ดูดิ
ค่ะ
ดูดูนี่ นี่
ขอบคุณมากนะคะ งานในวันนี้ออฟฟี่เป็นคนคิดแล้วก็เป็นคน่
ใช
สอนคุณหมอนะคะ บอกว่าสิ่งใดดีๆ อาหารเสริมดีๆ ตัวยาดีๆ เก็บไว้ทำไม ทำไมไม่แบ่งปันผู้อื่นใช่ไหม
ใช่
ทานแล้วก็รักษาแบบออฟฟี่หายแบบออฟฟี่
ใช่ ใช่แต่ต้องต้องไปจดจุดก่อนนะคะ
ค่ะ เราก็จะมีการร่วมโดยการกดจุดรักษา
ใช
แล้วก็พร้อมกับทานยานะคะ
่ มีตัวไหนบ้างคะ
ที่รางวัลที่เราได้จากสวิตนะคะ
อันนี้ อันนี้เออใช
ใช่ตัวนี้เลยที่เป็นรางวัลเป็นงานนวัตกรรมนะคะ
่
สู่ระดับโลกที่เราอยู่ในงานวิจัยนะคะ
นี่ ใช่
ใช้ดูแลออฟฟี่
ได้กินแล้วแข็งแรงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มมียังเซรั่มยกกระชับนะคะ ตัวนี้ได้รางวัลเหรียญทองจากญี่ปุ่นนะคะออฟฟี่นี่ไงที่ใช้แก้คันสบู่
ไหนตัว อ่ะ อ๋อ
คนที่แพ้เหงื่อหรือว่าในสิ่งใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหนังสามารถใช้ได้เลยนี่นะคะ จะเป็นสบู่ไข่เลี่ยมนะคะ มียังไข่เลี่ยม
นี่ ดู
ใช่
หล่อหล่อหล่อมากเลยอะ
หล่อมากเลย ค่ะ อันนี้เราได้รางวัลจากฮ่องกงนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับผมร่วงนะคะหรืออาการคันบนหนังศีรษะอันนี้เราได้รางวัลจากประเทศโปแลนด์นะคะ
อืม อืม โอ้โห
ค่ะออฟฟี่เราได้รางวัลเหรียญทอง
โอเคอะ
จากเกาหลีอืมนี่เลยก็จะเป็นครีมกันแดดนะคะ
เฮ้ ย
ติดตามกันเลยนะคะว่าออฟฟี่พูดจริงใช้จริง
ใช่
<laughs> ค่ะออฟฟี่ต้องทดลองใช้ด้วยตัวเองทุกอย่างทั้งผลิตภัณฑ์แล้วก็อาหารเสริมแล้วก็ยาสมุนไพรในมนัสมนคลินิกการแพทย์แผนไทย
ใช่ ใช่ ใช่เดี๋ยวไปกดจุดนะคะดอบ
ไม่กดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้กดแล้วดีขึ้นกว่าเดิมอีก
อืมแล้วถ้าไม่กินยาได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ไม่ต้องกินหรอก
ไม่ได้
เดี๋ยวมันจะสวยเกิน ค่ะของเราเป็นงานวิจัยนวัตกรรมด้านต้านยีนแก่นะคะค่ะเป็นตัวที่ออฟฟี่ทานทานแล้วก็จะสุขภาพดีสวยวันสวยคืนเหมือนออฟฟี่ค่ะ
ใช่ นี่เดี๋ยวจะเดินตรงแล้วนะคะ
จ้า
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ โอ้ยเจ็บอีกแล้วเจ็บแล้วหายเจ็บแล้วหายก็รักษาต่อไปนะคะเดี๋ยวก็หายแล้วโอเคขึ้นเยอะมากตอนแรกอะเอามาพาดครึ่งซี่อะเป็นอย่างนี้เลยนะแต่ตอนนี้หายครึ่งนึงแล้วหายเกินครึ่งแล้วรักษาต่อไปสู้ๆสู้ๆค่ะ
วันนี้นะคะได้พาออฟฟี่มาที่มนัสมนคลินิกการแพทย์แผนไทย่
ใช
ค่ะ
นี่ดูยานะยังไม่หมดเท่านี้นะ
มีเกี่ยวกับหลายตำรับใช่ไหมค่ะดูด้านหลังนะคะ
ใช่แต่ อันนี้อันนี้ก่อน
ก็เกี่ยวกับกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะคะตัวนี้ใช้รักษาออฟฟี่ซึ่งออฟฟี่เป็นเส้นเลือดตีบแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะคะโอ้ออฟฟี่ต้องกินตัวนี้ด้วยคือตัวสลายผังผืดเมื่อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นของออฟฟี่สร้างผังผืดเยอะๆก็ทำให้ออฟฟี่เดินไม่ได้แขน่ขาก็ยึดค่ะซึ่งกดจุดมาเนี่ยออฟฟี่จะปวดท้องมากเลยนะคะ
ใช่อันนี้อะ ใช ใช่แต่ ใช่ปวดท้องมากเลยแต่ว่าหาย
อืม ค่ะอาจจะเป็นตัวนี้อัมพฤกษ์อัมพาตสำหรับคนที่เป็นเหลือเส้นเลือดตีบก็ได้นะคะ
นี่อะ ใช่
stroke ออฟฟิศซินโดรมสามารถใช้ได้เลยนะคะค่ะเราใช้รักษาแต่แต่แต่ว่า
ใช่ นี่นี่นี่อันนี้เอ
ตัวที่สุดยอดของคลินิกเราเป็นตำรับยาในคลินิกเรียกว่าอายุวัฒนะนะคะสามารถฟื้นฟูสุขภาพของผู้ป่วยค่ะซึ่งทุกคนน่ะจะบอกว่าเฮ้ยเป็นพิษต่อตับต่อไตหรือเปล่าถ้าทานเยอะๆ
ออันนี้ อ่าฮะ
แล้วมันมีอะไรอยู่ในนี้เราต้องการพิสูจน์ทราบให้รู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะเราจึงนำไปวิจัยนะคะร่วมกับสวทช
ดีมาก ดีมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็สถาบันราชมงคลงานวิจัยออกมาเรียกว่าต้านยีนแก่
โอ้โอ้โห
ใช่ การต้านยีนแก่คือการต้านคือการหยุดยับยั้งความเสื่อมของร่างกาย
อืม
ในระดับเซลล์เราทุกส่วนเลยภายในฟื้นฟูและถ้าเป็นภายนอกก็ต้านไม่ให้เหี่ยว
โอ้
อืมมันจึงเป็นการใช่
อย่างนี้นี่เองกินทุกวันอ่ะดีมากๆเลยอ่ะ
ใช่
อันเนี้ยดีมากๆอืม
ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เลยนำมาเป็นตำรับที่ใช้เกี่ยวกับดูแลสุขภาพผู้ป่วยในคลินิกด้วย
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะในตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะไปหาหมอหมอ
จะไปกดจุดแล้วใช่ไหม
เจ็บ ไม่ใช่เจ็บแต่หายเจ็บแต่หายท่องไว้เจ็บแต่หายเจ็บแต่หาย โอเคค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
A few moments later.
นี่ถึงเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยกำลังจะรักษา นี่หมอทัศน์ค่ะ
โอเคอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอทัศน์ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้ป่วยนอนเลยนะครับเดี๋ยวตรวจดูร่างกายเบื้องต้น เราก็จะเราก็จะตรวจดูขานะครับเบื้องต้นว่าองศาของเขาเนี่ยสามารถงอได้ถึงไหนแล้วจากเมื่อก่อนไม่สามารถพับได้เลยเมื่อก่อนอยู่แค่มุมประมาณนี้เดี๋ยวนี้ก็สามารถงอเข้าไปแล้วก็ยกเองได้แล้วสุดแล้วอ่ะไหนลองยกเองสิ
โอเค เออใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่
ยกเองขึ้นมา อ่ะ อ่ะติดพื้นไว้โอเค
อืม โอเค
อ่ะสามารถยกได้สุดแล้วดูองศาเมื่อก่อนยกขึ้นมาทำไง
ลองลอง
เดี๋ยวนี้สามารถชิดได้แล้วอ่ะกอดกอดเข่าอ่ะกดลงไป โอเค อ่ะสามารถทำได้แล้ว
นี่ ดูดิ ถ้าได้ทำได้ค่ะ
เดี๋ยวมาดูเขาจะกระดิกเท้าโชว์นะครับปกติจะกระดิกไม่ได้เลยงุ้มโอ้โหโอ้โหตีนไม่ตีนไม่ล้างด้วยอ่ะโอเค งุ้มงุ้มอันอันอันนี้คือข้างปกตินะอ่ะดูข้างที่ป่วยอ่าโอเคเขาสามารถทำได้หลายอย่างนะครับแล้วก็มาช่วงมือก็จะตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะกดจุดรักษาแล้วมือก็คลายเองได้อ่ะคลายมือโชว์กล้องหน่อยแกะเองเมื่อก่อนหงิกอ่ะเดี๋ยวนี้
ใช่
เดี๋ยวนี้คลายเองได้แล้ว อ่าแล้วความรู้สึกพอบซิถึงไหนแล้ว
ตรงนี้ เป็นของเราหมดแล้ว ตรงเนี้ย
อ่าจากที่เมื่อก่อนหยิกเพื่อนแกล้งเพื่อนหยิกก็ไม่เจ็บ
ใช่ ใช่
อืม <laughs> โอเค
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ตอนนี้กำลังกดจุดคลายเส้นที่แข็งอยู่นะครับจากเส้นขาของเขา
อ้า โห
อันนี้หัวเราะคนไข้อาจจะชอบใจนะครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โหเฮ้ยอ่ะ
มันคลายแล้ว
ออฟฟี่ดูให้คุณหมอทัศน์รักษาไปนะเดี๋ยวคุณหมอไปดูคนไข้ท่านอื่นก่อนนะ
อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปดูคนไข้
เดี๋ยวคุณหมอพาไปดูโรงงานพาไปดูโรงงานไป
เดี๋ยวออฟฟี่ให้หมอทัศน์ทำการรักษาก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวคุณหมอจะไปดูโรงงานฝั่งนู้นนะคะ
ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูตรงนั้นทางนู้นก่อน คิดถึงมาก
คิดถึงพี่หนุ่มดูเลย
คิดถึงพี่หนุ่มแล้ว
ขนาดเกงในยังใส่เกงในพี่หนุ่มใส่เกงในพี่หนุ่มเลย
ที่นี่บริษัท เอ็ม ที Natural Herb จำกัดนะคะเป็นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางนะคะเราได้ จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ นะคะด้านนอกของเราก็จะมีห้องตรวจสอบคุณภาพห้องปฏิบัติการทางเคมีนะคะเดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมด้านในนะคะว่าเป็นยังไงบ้างตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่ผลิตของบริษัท เอ็ม ที Natural Herb จำกัดแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นห้องนะเก็บรักษาเครื่องสำอางนะคะจะเป็น airlock นะคะในตรงนี้แล้วก็จะเป็นห้องผลิตติดฉลากกล่องบรรจุนะคะในตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บรักษาเครื่องสำอางนำเข้านะคะ ค่ะเราก็จะมีห้องผลิตห้องช่างด้วยนะคะค่ะก็จะมีห้องล้างอุปกรณ์ค่ะแล้วเราก็จะมีห้องผลิตผสมนะคะในตรงนี้อันนี้ก็เป็นของบริษัท เอ็ม ที Natural Herb นะคะเราได้ จี เอ็ม พี แล้วก็ ไอ เอส โอ นะคะค่ะอันนี้นะคะเป็นสถานที่ผลิตเขาเรียกว่ายาสมุนไพรนะคะที่เรากำลังจะทำใกล้เสร็จแล้วนะคะค่ะเราได้ใกล้ขออนุญาตแล้วนะคะที่ใช้รักษาผู้ป่วยเพื่อควบคุมคุณภาพในการผลิตยาสมุนไพรและในการรักษาโรคต่างๆให้ผู้ป่วยอย่างมีคุณภาพนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจเรียบร้อยจดขึ้นทะเบียนไปโรงงานผลิตยาแล้วเราพบกันนะคะ
โอ้ย ตอนนี้ เหลือแต่แบบไอ้นี่ละ
ครบแล้ว
เหลือแต่ครบแล้วโอ้ย
ค่อยๆพูดสิ
พูด พูดไม่พูดไม่ชัดแล้วเจ็บมากๆเลยแต่ว่าหายแน่นอนอันนี้ดีกว่าเดิมอีกนะดู
อืม
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวออฟฟี่ ยกแขนได้ไปถึงตรงไหนแล้วยกขึ้นไป
นะ
อ่าไหนยกขึ้นโชว์สิอ่ะ
ดู
ยกโชว์อ่า ต่อยปากตัวเองได้เลยอ่าเห็นอ่าเห็นไหมเออ อ่ะถ้าสองมือเป็นยังไงถ้าสองมืออาจับยกไม่ใช่เอามือนู้นช่วยยกขึ้นไปยกขึ้นไปเหนือหัว
ใช่ อ๋อเนื้อหัว
อ่ายกขึ้นไปเหนือหัวก็ทำเอง ไม่เอาข้างนี้พยุงโหจะเก่งเลยขนาดนั้นข้างไปข้างไป เออยกเองสบายขึ้น
นี่ดูดิดีมากเลยอ่ะ
อืม
แต่ว่าเจ็บเจ็บมากแต่ว่าหายแน่นอน
เราต้องทำการประคบหลังจากที่เรากดจุดไปนะครับเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อแล้วก็ช้ำเนาะ
ใช
โอเค
่
ออฟฟี่ให้ไปเอายามาให้นะคะเมื่อกี้นี้จ้าหนูจะเอายามาให้แล้วนะ อันนี้นะเดี๋ยวออฟฟี่ต้องทานนะเดี๋ยวทานเลยพอประคบเสร็จทานเลยนะ
เฮ้ย โอเค
จ้าก็มีตัว
ครับ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนชุดหลายชุดมากเลยดูดิ
ต้านยีนแก่ <laughs> เป็นตัวต้านยีนแก่เอามาพึ่งเอามา
ใช่
ไม่รีบจัดยาออฟฟี่ตอนนี้จะไปงานนางสาวไทยค่ะใช่เอา
อ๋อ
โอเค
รับยาไว้ไปแล้วค่ะ
เนี่ย
อ่ะกอดไว้
ออฟฟี่อยู่ดิบ๊ายบาย
<laughs> กอดไว้นั่นแหละอ่ะ เรียบร้อยแล้วไง
หนีวันนี้แหละดีมากเลยจะไปงานแล้วหนีกอดยาไว้ท่านี้แหละหามากเลยออฟฟี่
นี่ไง โอเคดีแล้ว
กอดยาไว้ก่อนเพราะว่ากินแล้วหายไงหายอาการหายแบบดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากแล้ว
อืมโอเคก็เดี๋ยวก็ครบ
ใช่ หมอทัศน์กับหมอทุศหมอทัศน์กับหมอนุชนะคะ
หลังจากที่ร้องไปตั้งนานพูดไม่ชัดเลยทีนี้
จัดยาให้คุณแม่ออฟฟี่นะคะซึ่งปวดขามากๆค่ะก็จัดตัวกล้ามเนื้อเส้นเอ็นเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เกี่ยวกับสลายพังผืดนะคะทีนี้คุณแม่บอกว่าคุณแม่อยากได้กาแฟใช่ไหมคะของที่นี่เฟิร์สทัชให้คุณแม่ไปทานนะคะเพราะว่าตัวนี้สุขภาพดีมากๆค่ะต่อไปนะคะเราจะนำตัวต้านยีนแก่มาเติมลงในกาแฟเฟิร์สทัชนะคะค่ะ แล้วพบกันค่ะ